สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวชลคนรักสมุนไพรเช่นเคยนะคะ วันนี้ทางสาวชลก็ได้มี เป็น บอนสีราชินีไม้ใบสวยอีกหนึ่งชนิดนะคะ วันนี้ก็จะพามาให้ เพื่อนๆได้ดูบอนสีที่สาวชลปลูกไว้ในสวนนะคะ อันนี้เป็นบอนสีที่มี พื้นสีเป็นสีแดงนะคะ สีแดงสวยมาก บอนสีนี้ชื่อว่าเป็น บอนที่ชื่อว่าบับเบิ้ลนะคะบับเบิ้ล บับเบิ้ลจะมีพื้นสีที่เป็นสีแดงนะคะ กระดูกจะเป็นสีเขียวนะคะ ดูชัดๆเลยเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ ลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทางสาวชลเองก็ได้มีสะสมไว้หนึ่งกระถางนะคะ นี่ค่ะกำลังแทงหลอดมาใหม่เลย หนึ่งหลอดนะคะ ที่เขาขยันแทงหลอดเพราะอะไรนี่ค่ะ ทางสาวชลเองได้มี ใบก้ามปูนะคะ กับดินใบมะขามหมักใส่ แล้วก็อันนี้เป็นกระถางที่ เราเลี้ยงใส่ในกระมังไว้นะ รวมกัน3กระถางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ก้านดำค่ะ อยู่ในกระมังเดียวกัน แล้วทาง นี่ค่ะ ทางสาวชลเองจะชอบ มีแหนแดงแหนแดงนะคะ เป็นแหนแดงที่มีธาตุอาหารสูงนะคะ ใช้เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ ทำเป็นปุ๋ยต้นไม้สาวชลก็ไม่ได้เอาตากนะคะ ก็เอา มาใส่เลยแบบนี้นะคะ เอาขึ้นจากในกระมังแล้วเอามาใส่ อันนี้ก็จะเป็นเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะ เจ้ากรุงไกรเซอร์ สีเธอจะสวยมากนะคะ ลายสีจะสวยมากนี่ค่ะ ลักษณะของเจ้ากรุงไกรเซอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปลูกไว้หลายๆชนิดรวมกันก็จะสวยแบบนี้ค่ะนี่ วันนี้พามาให้ดูบับเบิ้ลนะคะ บับเบิ้ลเป็น บอนสีที่มีลักษณะสีสวยนะคะ พื้นสีแดงแล้วก็จะมีลักษณะใบที่หยิกๆนะคะ ก้านใบจะเป็นสีดำ พื้นใบจะเป็นสีแดงหมดเลยนะคะ กระดูกก็จะเป็นสีเขียวสวยมาก ต้นนี้ตอนซื้อมาใหม่ๆนะคะ ก็ มีอยู่2ใบค่ะ อันนี้ก็แทงหลอดมาได้1หลอดแล้วนะคะ ก็อีก3ใบสีสวยมากนะคะ ก็เป็นอีกบอนสีอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่สีสวย แต่ว่าลักษณะใบเขาจะบางกว่าเพื่อนนะคะ แต่สีสวยนะคะ ยอมรับว่าสีของบับเบิ้ลสวยมาก เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของบอนสีชนิดนี้นะคะ วันนี้ ทางสาวชลก็พามาให้ดู บอนสีราชินีไม้ใบสวยนะคะ บับเบิ้ล ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ